ประเทศญี่ปุ่นมีทุ่งหญ้ากว้างใหญ่และอุดมสมบูรณ์ ที่นี่เหมาะแก่การเลี้ยงวัวเนื้อและวัวนมชั้นดี
ここでは食用牛にビールを飲ませます。それはビールが肉を柔らかく美味しくするからです。
อุ้ย น่ากินนะ ฉัน
ไม่ เราไม่ให้วัวนมกินเบียร์
อะไรที่มีนมไม่ควรกินแอลกอฮอล์
ทำไม
ไม่ให้นมอธิบาย
เพราะแอลกอฮอล์จะไปเพิ่มฮอร์โมนเอสโตรเจนและทำให้ ดี เอ็น เอ กลายพันธุ์ทำให้เพิ่มโอกาสเสี่ยงในการเป็นมะเร็งเต้านม ท้ายสุดก็ เลิกเหล้าโทรหนึ่งสี่หนึ่งสาม